สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาแนะนำให้รู้จักสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมาย ที่ชื่อว่า บัวหลวง หรือ Nelumbo nucifera ค่ะ บัวหลวงมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Nelumbo nucifera ซึ่งเป็นพืชที่อยู่ในวงศ์ Nelumbonaceae ค่ะ สามารถพบได้ในประเทศแถบเอเชียเป็นหลัก เช่น ประเทศไทย จีน ศรีลังกา อินเดีย เนปาล นิวกินี และญี่ปุ่นค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับลักษณะทางพฤกษศาสตร์กันค่ะ บัวหลวงเป็นไม้ยืนต้นในน้ำ มีก้านใบยาว หนึ่งจุดสาม ถึง สอง เมตร ใบมีลักษณะเป็นทรงกลม รูปขอบขนาน มีสีเขียวแกมน้ำเงิน และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบแปดจุดห้า ถึง เก้าสิบจุดห้า เซนติเมตร ดอกมีเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าจุดห้าสอง ถึง สี่จุดห้า เซนติเมตร ก้านช่อดอกยาวกว่าก้านใบ มีลักษณะเรียบเกลี้ยง และมีวงกลีบรวมค่ะ ส่วนของเกสรเพศผู้ยาวกว่าเกสรเพศเมีย และมีอับเรณูยาว หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิลลิเมตร ผลจะมีลักษณะเป็นรูปขอบขนานหรือรูปไข่ มีขนาด สามจุดสอง ถึง ห้า คูณ หกจุดห้า ถึง สิบห้า เซนติเมตร และรังไข่จะอยู่เหนือส่วนอื่นๆ หรือเรียกว่า โอวารีซูพีเรียค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำความรู้จักกับส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยาของบัวหลวงกันค่ะ ส่วนของเหง้านะคะ ก็จะมีฤทธิ์ลดน้ำตาล รักษาโรคเบาหวาน และต้านอนุมูลอิสระค่ะ ส่วนสารสกัดจากปมเหง้านะคะ จะมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระมากกว่าส่วนอื่นๆค่ะ ส่วนของเมล็ดจะใช้ในการบำรุงม้าม รักษาอาการไข้สูง แก้ไอ มีฤทธิ์ต้านซึมเศร้า และต้านการอักเสบค่ะ ส่วนของใบใช้ในการแก้ท้องร่วง รักษาโรคริดสีดวง มีฤทธิ์ระงับปวด และลดระดับไขมันค่ะ ส่วนของดอกจะใช้ในการรักษามะเร็ง รักษาอาการอ่อนแรง การทำงานของไต มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือด และต้านอนุมูลอิสระค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกบัวหลวงกันค่ะ ลักษณะพื้นที่ก็จะมีพื้นที่ลุ่มมีน้ำขังอยู่ตลอดปี ส่วนฤดูการเพาะปลูก บัวหลวงสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาล จะต้องมีน้ำขังตลอดปีคล้ายกับการทำนา แต่ไม่นิยมปลูกฤดูน้ำหลากระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ เนื่องจากบัวหลวงไม่ชอบน้ำที่ลึกมากจนเกินไป การเตรียมดินก็จะเหมือนการทำนาเลยค่ะ โดยการไถดะ ไถแปร ไถพรวน ไถคราด กำจัดวัชพืช และใส่ปูนขาวปรับสภาพดิน และปุ๋ยหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ และปล่อยน้ำเข้าประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการปลูก จะมีการตากดินและใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก นำบัวที่ปลูกไว้ในกระถาง เมื่อมีอายุประมาณ ห้าถึงสิบ เดือนจะมีการเจริญเต็มที่ และนำไปปลูกลงแปลงโดยปลูกห่าง สอง เมตร และปล่อยน้ำเข้าให้พอเหมาะ อย่าให้สูงมากเกินไป พอประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เมื่อบัวเริ่มแตกใบ ให้มีการเพิ่มระดับน้ำ แต่อย่าให้เกิน หนึ่ง เมตรค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนเก็บเกี่ยวบัวหลวงกันค่ะ ฤดูการเก็บเกี่ยวเมื่อมีอายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไปจะเริ่มออกดอก สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดอายุของบัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ ส่วนวิธีการเก็บเกี่ยวนะคะ การเก็บเกี่ยวโดยเอาเกสรบัวต้องให้ดอกบัวบานเต็มที่ โดยการหักดอกบัวเก็บใส่ในภาชนะ เพื่อนำไปแปรรูปต่อไป หรือจะปล่อยให้ดอกบัวบานจนเกสรหลุดร่วงลงน้ำ และเอากระชอนช้อนออกจากน้ำค่ะ
ในส่วนขององค์ประกอบทางเคมีของบัวหลวง ในเหง้าจะมีน้ำเป็นหลัก โดยพบอยู่ที่ แปดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือแป้งพบอยู่ที่ เก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย Reducing Sugar พบอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังพบแคลเซียมและไขมัน รวมถึงพบปริมาณออกซิเลตอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสาม มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะ และในส่วนของผลและเมล็ดนะคะ จะพบสารกลุ่มอัลคาลอยด์อยู่หลายชนิด เช่น นูซิเฟอรีน ดอริซีน ไลเอนซิมีน นิเฟอรีน เป็นต้นค่ะ เช่นเดียวกับองค์ประกอบที่พบในใบค่ะ มักจะเป็นสารกลุ่มอัลคาลอยด์ เช่น นูซิเฟอรีน อาโนไนน์ เรมิลีน นิเฟอรีน โรเมอรีน เป็นต้นค่ะ ในดอกจะพบสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ เช่น แคมเฟอรอล นิรุมบูโรไซด์ เอ และ บี ไอโซแฮมเนทีน นอกจากนี้ยังพบสารกลุ่มไกลโคไซด์ สารอาร์บูติน อะดีนีน และไมโออิโนซิทอลค่ะ ฤทธิ์ของสารในบัวหลวง จากการศึกษาทางเภสัชวิทยา พบว่าสารในบัวหลวงมีฤทธิ์ในการรักษาอาการต่างๆได้หลายด้านดังนี้ค่ะ หนึ่ง ฤทธิ์ต้านสารอนุมูลอิสระ จากการศึกษาทั้ง in vivo และ in vitro พบว่าเมล็ดบัวมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำนวนมาก ทำให้สารสกัดที่ได้จากเมล็ดบัวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ไม่เป็นพิษ ช่วยชะลอการเกิดออกซิเดชัน และชะลอการแก่ชราของอวัยวะได้ สอง ฤทธิ์แก้ปวด จากการศึกษาของวิครามจากวาทีและคณะ ได้มีการศึกษาผลการระงับปวดของเมล็ดบัวขาวและแดงในหนูเผือก พบว่าสารสกัดเมล็ดบัวทั้งสองชนิดมีฤทธิ์ระงับปวด โดยออกฤทธิ์การไปยับยั้งการผลิตไซโคลออกซิจิเนสของพรอสตาแกลนดินค่ะ สาม ฤทธิ์ต่อระบบประสาท มีการศึกษาฤทธิ์ของเมล็ดบัวในหนู พบว่าสารสกัดในเมล็ดบัวมีผลต่อการทำงานของฟีโนบาร์บิโทนโซเดียมมอเตอร์โคออร์ดิเนชัน และมีฤทธิ์ลดความวิตกกังวล สี่ ฤทธิ์ต่อจิตเภสัชวิทยา จากการศึกษาในสัตว์ทดลองพบว่านีเฟอรีนซึ่งมีอยู่ในเอมบริโอเมล็ดบัว เป็นไฮดรอกซีทริปตามีน หรือจะขอย่อว่า ไฟว์ เอช ที Receptor Agonist ทำให้ยับยั้งการนำ ไฟว์ เอช ที กลับมาใช้ใหม่ หรืออาจกระตุ้นการทำงานของ ไฟว์ เอช ที จึงมีฤทธิ์ต้านอาการซึมเศร้าได้ค่ะ ห้า ฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด จากการศึกษาโดยศรีวาสันการีและคณะ พบว่าสารในเมล็ดบัวมีบทบาททางตรงหรือทางอ้อมในการเสริมฤทธิ์การหลั่งอินซูลิน ซึ่งจะช่วยควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดที่สูงกว่าปกติในหนูแรทที่เป็นเบาหวานอันเกิดจากสเตรปโตโซโทซิน หก ฤทธิ์ที่มีผลต่อทางเดินอาหาร สารในเมล็ดบัวมีบทบาทในการส่งเสริมการแพร่กระจายของโปรไบโอติก ทำให้สามารถช่วยเกี่ยวกับอาการอาหารไม่ย่อยหรือท้องผูกได้ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ เจ็ด ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย สารโพลีฟีนอลในเมล็ดบัวมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียและจุลินทรีย์ แปด ฤทธิ์ต้านการอักเสบ กรดไตรเทอร์พีนอยด์บีทูลินิกที่ได้จากเหง้าบัว มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดอาการบวมน้ำของอุ้งเท้าหนูที่เกิดจากคาราจีแนนและเซโรโทนิน เก้า ฤทธิ์ต้านภาวะมีบุตรยาก คุณชอฮานและคณะได้ทำการศึกษาผลของต้นบัวที่มีผลต่อระบบสืบพันธุ์เพศชายในหนูตัวผู้และหนูตัวเมีย ผลการทดลองพบว่าสารสกัดเอทานอลจากเมล็ดบัวมีฤทธิ์ต้านเชื้ออสุจิในหนูตัวผู้และต้านฮอร์โมนเอสโตรเจน โดยไม่กระทบกับหนูตัวเมียค่ะ สิบ ฤทธิ์ต่อระบบภูมิคุ้มกัน จากการศึกษาของซิงห์ วิเรนทรากุมาและคณะ ที่ได้ศึกษาว่าสารสกัดไฮโดรแอลกอฮอล์ของเมล็ดและเหง้ามีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือไม่ ผลการทดลองพบว่าเมล็ดบัวมีส่วนช่วยในกิจกรรมทางชีวภาพต่างๆ และยังออกฤทธิ์ต่อไกลโคโปรตีนหลายชนิด ซึ่งกระตุ้นตัว เอ็น เค เซลล์ ที เซลล์ และ บี เซลล์ของมนุษย์ อีกทั้งยังมีความสามารถในการกระตุ้นไซโตไคน์ ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยค่ะ สิบเอ็ด ฤทธิ์ต้านพาร์กินสัน จากการศึกษาของ เอ็ม วิษณุวาทานเรดดี้และคณะ ที่ได้ศึกษาฤทธิ์ แอนตี้คาทอแลกและแอนตี้ออกซิแดนต์ของฮาโลเพอริดอลในหนู พบว่าสารสกัดจากเมล็ดบัวมีฤทธิ์ที่สามารถต้านพาร์กินสันได้ค่ะ สิบสอง ฤทธิ์ต้านไวรัส คุณคูโอและคณะได้ทำการศึกษาผลการยับยั้งของสารสกัดเอทานอลของเมล็ดบัวในโรคเริมชนิดที่หนึ่ง หรือ เอช เอส วี วัน พบว่าสารสกัดเอทานอลของเมล็ดบัวสามารถช่วยในการรักษาโรคเริมได้ค่ะ สิบสาม ฤทธิ์ต่อต้านโรคอ้วนและภาวะไขมันในเลือดต่ำ จากการศึกษาของคุณโออิโฮชิและคณะ ที่ได้ทำการศึกษาประสิทธิภาพการต้านโรคอ้วนของส่วนประกอบออกฤทธิ์ที่สกัดจากใบบัว โดยการกระตุ้นการสลายไขมันในเนื้อเยื่อไขมันของหนู พบว่าสารสกัดเอทานอลของ Nelumbo nucifera สามารถยับยั้งการสร้างไขมันและปรับระดับเลปตินในเซรั่มได้ค่ะ สิบสี่ ฤทธิ์ต้านอาการท้องร่วงและรักษาอาการทางผิวหนัง น้ำมันเมล็ดบัวสามารถยับยั้งเชื้อ อีโคไล ชิเจลลา ซูโดโมแนส ซัลโมเนลลา สเตฟไฟโลคอคคัสออเรียส และเคลบเซลลาได้ ด้วยวิธี Disc Diffusion ค่ะ สิบห้า ฤทธิ์ป้องกันโรคตับ สารสกัดเอทานอลจากเมล็ดบัวมีฤทธิ์ป้องกันตับ โดยป้องกันการเกิดความเป็นพิษต่อเซลล์ที่เกิดจากคาร์บอนเตตราคลอไรด์และการผลิตเซรั่มเอนไซม์ได้ค่ะ สิบหก ฤทธิ์ลดพังผืดในปอด สารไอโซไลเอนซินินในเมล็ดบัวสามารถลดพังผืดในปอดหนูไมซ์ที่เกิดจากบลีโอไมซินได้ รวมถึงยังมีการศึกษาว่าสามารถยับยั้งนีเฟอรินต่อการเกิดพังผืดในปอดจากอะมิดาโรนและลดการอักเสบได้อีกด้วย สิบเจ็ด ฤทธิ์ลดไข้ สารสกัดเอทานอลในก้านบัวสามารถนำมาลดอุณหภูมิร่างกายในหนูได้ โดยเมื่อให้ขนาด สองร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม จะสามารถทำให้ไข้ลดลงได้นาน สาม ชั่วโมง และเมื่อให้ขนาด สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม สามารถทำให้ไข้ลดได้นานถึง แปด ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ฤทธิ์ด้านอื่นๆของบัวหลวงที่ไม่ได้กล่าวไปในข้างต้น พบว่าสารในเมล็ดบัวมีฤทธิ์ในการต้านอาการขาดเลือด ต้านความชราและรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้อีกด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นการศึกษาทางคลินิกหรือการศึกษาในมนุษย์เกี่ยวกับสารในบัวหลวงนะคะ ซึ่งการศึกษาที่พวกเราจะนำมาพูดถึงเป็นการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์การต่อต้านโรคอ้วนของบัวหลวงค่ะ การศึกษานี้เป็นการศึกษาของหลิวอี้เย่และคณะ ที่ได้ศึกษาเรื่องผลการลดไขมันของสารสกัดใบบัวหลวงในผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำหนักเกิน วัตถุประสงค์ของการศึกษาคือเพื่อตรวจสอบผลของสารสกัดจากใบ Nelumbo nucifera ที่แห้ง จะขอย่อว่า เอ็น เอ็กซ์ และรวมถึงการตรวจสอบผลของสาร ควอซิตินทรีกลูโคโรไนด์ หรือจะขอย่อว่า คิว ทรี จี เอ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ การทดสอบนี้จะทดสอบในผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำหนักเกินในช่วง สิบสอง สัปดาห์ ทั้งในเพศชายและเพศหญิง เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมค่ะ ผลการทดลอง พบว่าผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำหนักเกิน หลังจากได้รับประทาน เอ็น เอ็กซ์ แล้ว พบว่าไขมันในร่างกายลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และในผู้ชายนอกจากลดไขมันในร่างกายได้แล้ว ยังสามารถลดไขมันในอวัยวะภายใน และลดรอบเอวลงอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมค่ะ เมล็ดบัวมีส่วนประกอบสำคัญมากมายที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือส่วนประกอบทางอาหารได้ เช่น การนำมาเป็นส่วนประกอบของแป้ง นอกจากนี้เมล็ดบัวยังมีความสามารถในการละลาย การดูดซับน้ำมัน และการกักเก็บก๊าซ จึงมีการนำเมล็ดบัวมาใช้ในการทำเบเกอรี่หรือขนมปัง และเมื่อนำเมล็ดบัวไปทำแป้งสำหรับการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็พบว่ามีปริมาณไขมันที่ลดลง และมีปริมาณเส้นใยเพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้แป้งสาลีเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ยังสามารถนำเมล็ดบัวมาทำเป็นฟิล์ม ซึ่งสามารถเตรียมได้จากโมเลกุลขนาดใหญ่ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการยืดอายุการเก็บผลิตภัณฑ์ของอาหารได้ค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดหรือส่วนประกอบของบัวหลวง คือในผู้ที่มีการแพ้เกสรดอกไม้ เกสรของบัวหลวงอาจทำให้เกิดการแพ้ได้ค่ะ ผู้ที่มีอาการท้องผูก ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ไม่ควรรับประทานเมล็ดบัวหลวง เนื่องจากเมล็ดบัวอาจทำให้ท้องผูกมากขึ้นค่ะ และควรระวังในการใช้กับผู้ที่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ และอยู่ระหว่างการรับประทานยาเพื่อป้องกันหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ และนอกจากนี้หากนำเมล็ดบัวมาปรุงเป็นอาหารร่วมกับลำไยแห้ง จะช่วยทำให้สรรพคุณทางยาของเมล็ดบัวเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นควรระวังการเกิดอันตรกิริยาระหว่างเมล็ดบัวกับลำไยแห้งค่ะ พวกเราหวังอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชมและรับฟังไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ